ใหม่อีกรอบหนึ่งทั้งสองคนเลย one two three four ฟังจังหวะ ไม่ทำไมไม่พร้อมกันจังหวะเดียวกัน จังหวะเท่ากัน เล่นไม่พร้อมกันทำไม เดี๋ยว2 3 4เอ้า1